ช่วง เรื่องจริงจากปากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ยาแคปซูลสมุนไพรบรรเทาปวดเมื่อยตราปานะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เฮ็ดอีหยัง
อันล่างเครื่องอยู่จ้า
ว่างบ่ค่ะว่างบ่
อันว่างอยู่เฮ็ดแนวใด
กะสิเว้านำนี่ล่ะ
<laughs> ว่ารถจ้า
ยายแอนยายแอนเจ้าได้ใส่ยากับผลิตภัณฑ์ปานาโอสถบ่
อันใส่กาแฟเพิ่นใส่เนาะ
ใส่กับแฟนเพิ่นใส่
จ้า
จ้าเจ้าใส่ผลิตภัณฑ์ตัวใดจ้ะเอื้อย
ป้านอโอสถจ้า
เจ้าใส่ปานาโอสถใส่เพชรนารีหรือว่าปวดเมื่อยปวดเมื่อยบ่
ปวดเมื่อยอย่างเดียวจ้า
ใส่ปวดเมื่อยอย่างเดียวเลยอันบตาที่นี่เจ้ากินไปจักกล้องละค่ะเอื้อย
หากระเบิดกล้องเดียวจ้า
หัวกระเมิดกล้องเดียวให้น้องปิ้นถามเนี่ยบัดนี้กล้องนึงเนี่ยมันมันมีมีอาการเปลี่ยนแปลงบ่
จ้า มีอยู่จ้า
มันมีอย่างเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะพี่แอน
ตอนท่านได้กินเพิ่นอันอันปวดขาปวดแข้งเนาะ
จ้า
บัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ประมาณสองแผงนี่แหละจ้า
จ้า มันเศร้าบ่เศร้าเก็บบ่บัดนี้
ตอนนี้อันเช้าแล้วจ้า
ตอนนี้เศร้าแล้วสุขภาพดีดีขึ้นบ่
จ้า สุขภาพก็ดีขึ้น
ก่อนหน้านี้เราเป็นนี่ยังคะเอ้ย
แต่ก่อนเราอันอยากเป็นโรคซ่านะจ้า
แต่ก่อนเป็นโรคชา
จ้า
ค่ะขอโทษนะคะซ่าหมองใดเนี่ยน้ำมือน้ำขา
ซ่าตรงน้ำเท้าน้ำมือจ้าน้ำตามคอนั่นแหละจ้า
อืมจ้ะกล้องเดียวเนี่ยเริ่มเศร้าซ่าแล้วหรือว่ามันเบา
มันเศร้าปวดเพิ่นว่าเศร้าปวดเศร้าเจ็บแล้วจ้า
เศร้าปวด เศร้าปวดเศร้าเจ็บแต่ว่าอาการชาก็ยังมีอยู่
บ่มีจ้า
บ่มีแล้วหายไปเลย
หายไปเลยจ้าตัวนั้น
กล้องเดียวนี่นะเอ้ย
กล้องเดียวก็ยังอีกแผงหนึ่งเด้
บ่ทันได้เมิดกล้องพร้อม
ยังอยู่จ้า
ตัว
กินประหยัดมั้ง <laughs> คนที่กินนะเขาว่าจังซี่แต่อัน
อันเพิ่นกินมื้อ ว่าจังใดค่ะ
อันเขากินเขาบอกว่าเศร้าปวดแล้วเขาว่า
ไม่ใช่แอน
จ๋า
จนมาหาตัวโคตรไหล
ว่าได้ตัว
โอ้ยดีใจน้ำหลายๆเด้อเด้อ
จ้า จ้า
จ้าขอบคุณสำหรับมื้อนี้ค่ะเอ้ยเดี๋ยวอันก้อนก้อนเจ้าเจ้าไม่ยังสิบอกบอกให้ผู้เพิ่นที่บ้านในใส่เนี่ยให้เพิ่นตัดสินใจน้ำเฮาบอกบอกแล้วเนี่ย
บอกให้ทุกคนเนาะที่เป็นอันโรคซ่าคืออันเพิ่นผู้เป็นมาแล้วเพิ่นว่าอันกินแล้วหายเนี่ยนะเพิ่นให้
อันเพิ่นผู้เป็นนี่ผู้ใดผัวคอยว่างเสีย
ผัวข่อย <laughs>
อ่ะ
อยากให้หมู่กินทดลองเบิ่งนะ
อยากให้ทดลองเบิ่ง
ให้มันสิคือความเพิ่นว่าอยู่บ่จังซั่นนะ
อืมสุมนีแล้วแข็งแรง
แต่เพิ่น จ้า
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเอ้ยเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ